สวัสดีค่ะ รวมพันไม้บ้านสวนริมคลองค่ะ เจอกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แบ่งปันบอนสี วันนี้มา ลงคลิปรอบวันจันทร์นะคะ วันนี้ลงคลิปวันจันทร์แล้วก็จะมีรอบจัดส่งอีกครั้งหนึ่งของคลิปรอบนี้ก็จะส่งเป็นวันพุธนะคะ ตอนแรกว่าจะไม่มาแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าฝนตกแล้วก็หาไม้ก็ได้ไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ แต่ก็เดี๋ยว ไม้หาคิดถึงสักนิดนึงค่ะแม่ๆเดี๋ยววันนี้ ลงคลิปก็เกือบจะค่ำนะคะ เนี่ยฝนกำลังตกเลย ฝนตกทั้งปีเลยค่ะ ทางใต้นี่คือฝนเยอะมากๆเลย วันนี้นะคะ ลงคลิปวันจันทร์แล้วก็จะมีรอบส่งในวันพุธนะคะ คลิปรอบนี้จะเป็นไม้ไซส์กระถาง5กระถาง6กระถาง8นะคะ เป็นไซส์แม่พันธุ์กัดสีแล้วนะคะ ไม้หัวบางต้นก็เป็นไม้ยุบข้ามปีข้ามอะไรก็มีนะคะ คลิปลงวันจันทร์แล้วก็จะส่งวันพุธค่าส่งเหมาอยู่ที่60นะคะ ของที่สวนค่าส่งเหมาอยู่ที่60ได้ทั้งแบบโอนเงินแล้วก็แบบเก็บปลายทางนะคะ ใครสะดวกแบบไหนก็แจ้งจดชื่อรายการบอนสีแล้วก็แจ้ง โทรหรือทักไลน์มาได้นะคะ ที่เบอร์ 0937253482 ค่ะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้โทรได้เป็นเบอร์เดียวนะคะ ที่สวนใช้ แล้วก็ถ้าจะเพิ่มเพื่อนของที่สวนนะคะ เพิ่มด้วยเบอร์โทรนะคะ ไม่ต้องไปเพิ่มกับชื่อสวนนะคะ ถ้าจะค้นหาในไลน์นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ วันนี้ว่ามีต้นไหนมาแบ่งบ้างนะคะ เป็นไซส์กระถาง6กระถาง5 6 แล้วก็กระถาง8ไซส์โตๆคุ้มๆกันไปเลยค่ะ ยิ่งสั่งหลายต้นนี่ยิ่งคุ้มเลยนะคะ นี่มาดูต้นนี้กันก่อนเลย ต้นนี้เห็นในกลุ่มบอนสีเขาตามหาอยู่นะคะ นี่ มีหูด้วย ต้นนี้ชื่อว่าสีสุทโธนาคานะคะ สีสุทโธนาคาเป็นบอนหายากนะคะต้นนี้ แล้วก็เนี่ยเลือกคัดต้นนี้มาแบบเห็นเขาป้ายสวย เปิดหน้าใหม่มาใบนี้สวยมากค่ะ ยิ่งกัดสียิ่งสวยนะคะ ต้นนี้สีสุทโธนาคา แล้วก็เป็นไม้ที่จำนวนน้อยนะคะ หายากด้วย เห็นเขาแบ่งกันไซส์เล็กนะคะ เล็กกว่านี้อีก150ถึง200เลยนะคะ ยังไม่กัดสีขนาดนี้เลย แต่อันนี้กัดสีสวยมากแล้วดูใบล่าสุดเลยนะคะ สวยมาก สีสุทโธนาคาเริ่มเปิดด้วยต้นนี้ก่อนเลยนะคะ วันนี้สีสุทโธนาคามีมาแบ่งกระถางหนึ่งนะคะ ที่กัดสีสวยนอกนั้นก็มันยัง เพิ่งเริ่มตั้งฟอร์มอะค่ะ สียังไม่ได้ขนาดนี้ เห็นต้นนี้สวยก็เลยคัดมาแบ่งต้นนี้เอาไปที่180นะคะ ถ้าใครชอบไม้สะสมเกี่ยวกับตับเกี่ยวกับพญานาคนะคะ ต้นนี้น่าเก็บสวยมากสวยจริงๆเลยค่ะ ต้นนี้เนี่ยใบใหม่เพิ่งเปิดมา เห็นแล้วแบบ ตอนแรกกะว่าจะเก็บไว้ทำแม่พันธุ์แต่เห็นสวยๆเผื่อ แม่ๆคนไหนชอบนะคะสำหรับไม้ต้นนี้สีสุโธนาคามีมาแบ่ง1กระถางนะคะอยู่ในกระถาง6นิ้วแล้วก็ดินก็เพิ่งเปลี่ยนนะคะที่สวนจะส่งทั้งกระถางนะคะไม่ถอดไม่ล้างรากนะคะไม่ใช่หานหัวส่งแบบทั้งกระถางเลยไม้จะพยายามให้บอบช้ำน้อยที่สุดนะคะจะมีบ้างก็ตอนส่งเนี่ยใบล่างจะทิ้งใบบ้างเป็นธรรมดานะคะแต่ บางสวนอ่ะ เหมือนของที่สวนก็ตามถ้าสั่งต้นไม้มานะคะใบล่างเนี่ยตอนได้รับต้นไม้ใบล่างที่สวนจะตัดออกเลยค่ะตัดออกถ้าเราแต่งตัดใบล่างออกนะคะใบที่ว่ายอดที่เพิ่งแทงมาใหม่เนี่ยเขาจะมาไวนะคะเราแต่งถ้าได้รับต้นไม้แล้วนะคะใบล่าง2-3ใบล่างเนี่ยแต่งตัดออกให้หมดเลยค่ะเหลือไว้เฉพาะ ยอดแล้วก็ใบที่ใกล้ๆยอดเนี่ยค่ะแล้วก็ ยอดใหม่เดี๋ยวแป๊บเดียวเขาก็แทงหลอดใหม่ขึ้นมาค่ะได้รับต้นไม้แล้วก็เอาโหล วางไว้ที่ร่มๆนะคะที่ร่มๆก่อนให้เขาพักฟื้นแล้วก็โหลน้ำที่ก้นกระถางนะคะไม่ต้องเปลี่ยนดินเปลี่ยนอะไรก่อนเพราะดินหลายๆกระถางนะคะที่สวนเนี่ยเพิ่งอัพดินใหม่ให้จะมีแค่บางกระถางที่ว่าดินหมดอายุอะไรแบบนี้เดี๋ยวจะแจ้งไปนะคะ แล้วก็วางที่ร่มๆนะคะที่สวนส่วนมากจะเป็นไม้ที่เลี้ยงแบบไม่ได้เลี้ยงในตู้ค่ะหลายส่วนมากไม้โตๆไซส์โตๆเนี่ยจะเลี้ยงธรรมชาติอยู่นอกตู้ใต้สแลนนะคะใต้สแลนหรือใต้ผ้ายางแบบนี้ค่ะจะไม่ให้เขาโดนฝนถ้าโดนฝนจัดๆใบก็เอาไม่ค่อยอยู่เหมือนกันนะคะนี่มาดูกันต่อนะคะนี่ต้นนี้ผ่านไปแล้วนะคะเผื่อใครชอบ นี่มาดูต้นนี้กันต่อต้นนี้จะเป็นกาบนะคะบอนกาบแปลกๆเนี่ยรูปทรงแปลกๆแบบนี้เลยค่ะเขาชื่อว่ากาบเพชรมนตรีค่ะเป็นใบกาบผูกโบแบบนี้เลยเขาจะเป็นรูปทรงแบบนี้ค่ะแล้วก็จะมีผูกโบที่กาบแบบนี้เลยกาบเพชรมนตรีนะคะต้นนี้เอาไปที่ 80ค่ะเอาไปที่80เป็นกาบรูปทรงแปลกๆนะคะไม้รูปทรงแปลกๆเนี่ยตามสไตล์ของที่สวนเลยชอบเก็บอะค่ะนี่มีมาแบ่งต้นหนึ่งนะคะเพชรมนตรี แล้วก็มาดูต้นนี้กันต่อเลยค่ะต้นนี้จะเป็นลายกินนารีนะคะอันนี้หนักดินมากน่าจะ หนักในดินมากกว่าใบก้ามปู ต้นนี้ลายกินนารีนะคะอยู่ในกระถาง6นิ้วอันนี้ก็เลี้ยงธรรมชาติอยู่ใต้ต้นมะพร้าวเมื่อกี้ อันนี้สีแดงนะคะก็จะออกสีแดงใบหอกแดงลายกินนารีก็เป็นไม้ที่จำนวนยังน้อยนะคะต้นนี้เอาไปที่100บาทค่ะสวยใครชอบใบหอกแดงๆนะคะต้นนี้ก็น่าเก็บลายกินนารีนะคะมีมาแค่ต้นเดียวนะคะนอกนั้นก็หมดแล้วหมดจำนวน มีไม้ที่เพิ่งผ่าใหม่ยังไม่ลงกระถางเลยสำหรับต้นนี้นะคะลายกินนารี แล้วก็มาดูไม้เก่าต้นนี้กันต่อค่ะ ต้นนี้จะเป็นนางมนโทนะคะ ต้นนี้ไม้เก่าค่ะ ไม้เก่าอยู่ในตับรามเกียรติ์นางมนโทค่อนข้างจะเลี้ยงยากโตช้าอยู่เหมือนกันค่ะสำหรับต้นนี้ นางมนโทต้นนี้เอาไปที่100 บาทนะคะ ไม้เก่าตับรามเกียรติ์เก่าโบราณเลยค่ะสำหรับไม้ตัวนี้นานแล้วนะคะ เขาจะคล้ายๆกับนางสีดา แต่นางสีดาค่อนข้างเลี้ยงยากตัวนี้จะยังได้กว่า นี่มีมาแบ่งต้นหนึ่งนะคะ วันนี้สำหรับนางมนโท มาดูต้นนี้กันต่อ ต้นนี้จะเป็นกาบวิลัญญาค่ะ เขาเพิ่งโผล่มานะคะ อันนี้เป็นไม้ยุบข้ามปีแล้วค่ะ ยุบแล้วก็เพิ่งโผล่เนี่ย โผล่ขึ้นมาใบแบบเริ่มเลยค่ะ ต้นนี้กาบวิลัญญา อันนี้แม่พันธุ์เลยนะคะ แล้วก็เห็นฟอร์มเขาสวยๆ เผื่อว่าใครชอบไม้ที่แบบไม้หัวนะคะ นี่มีดอกพาดอกมาด้วยไม่แน่ใจผสมติดไหมนะคะ ตอนส่งนี่น่าจะยังไม่ทันบาน น่าจะอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งอะค่ะ กว่าจะบานดอกนี้ นี่ กาบวิลัญญาต้นนี้ไม้หัวนะคะ ไม้หัวข้ามปีเอาไปที่100เอาไปที่120นะคะ เพราะว่าเป็นไม้หัว ใครจะพาไปทำจำนวนก็ได้นะคะต้นนี้กาบวิลัญญาเนี่ยกัดสีสวยมากเลยค่ะ ใบใหญ่เบ้อเริ่มเลยต้นนี้ส่งให้ทั้งกระถางเลยนะคะ รากก็เป็นรากใหม่เขาเพิ่งขึ้นมาค่ะ ส่วนต้นนี้ก็เป็นไม้ยุบเหมือนกันค่ะ ไม้ยุบเพิ่งฟื้นต้นนี้จะเป็นทองสยาม แต่ตัวนี้จะเป็นหน้าเพลงนะคะ ใบจะออกแบบเหลี่ยมๆสามเหลี่ยมแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็จะ กัดกระดูกดำนะคะ กระดูกดำเข้มๆทองสยามเนี่ยเป็นไม้ยุบเพิ่งโผล่เหมือนกัน มีดอกมาด้วย วันนี้ได้ไม้ยุบเพิ่งโผล่มาอยู่ 2-3 กระถางนะคะ อันนี้เขาทองสยามแล้วเขาจะกัดไอ้ตัวเม็ดนะคะเม็ดเหลืองๆเนี่ยค่ะ ไปเม็ดเหลืองๆประๆแบบนี้เลยตัวนี้จะออกเป็นตัวหน้าเพงใครชอบสไตล์นี้นะคะ ทองสยาม นี่เอาไปที่ นี่เอาไปที่100 บาทนะคะ ทองสยามเป็นไม้หัวเหมือนกันเนี่ยหัวโตเลย หัวน่าจะเกือบเต็มกระถางอะค่ะ ทองสยาม แล้วก็มาดูต้นนี้กันต่อ ต้นนี้จะเป็นสาลิกาลิ้นทองค่ะ สาลิกาลิ้นทอง อันนี้เอาไปที่80 บาทนะคะ สาลิกาลิ้นทอง ไม้เก่านะคะ ชื่อเป็นมงคลเลยตัวนี้ นี่มาดูต้นนี้กันต่อนะคะ ต้นนี้จะเป็นผีเสื้อพฤกษา ผีเสื้อพฤกษานี่เขาจะกัดใบคล้ายๆ ผีเสื้อนะคะ เป็นแบบสามเหลี่ยมคล้ายๆ ผีเสื้อแบบนี้เลย อันนี้ฟอร์มยังไม่เต็มที่แต่เป็นไม้หายากนะคะ ต้นนี้เขาขายกันอยู่ ก็มีราคาอยู่ต้นนี้ ผีเสื้อพฤกษา อันนี้เอาไปถึง100 บาทนะคะ ต้นนี้ไม้จะเป็นฟอร์มไม่โตมากนะคะ เขาจะแบบเป็นทรงแบบไม้เตี้ยๆค่ะ เตี้ยๆเกนๆนี่ผีเสื้อพฤกษานะคะ เอาไป100 บาทต้นนี้หายากอยู่นะคะต้นนี้ แล้วก็มาดูต้นนี้กันต่อ ต้นนี้จะเป็น เท้าทองกีบม้าค่ะเท้าทองกีบม้าอันนี้ก็เป็นไม้ยุบนะคะเพิ่งโผล่เนี่ยโผล่ขึ้นมามีโหนพาโหนมาด้วยมีสอง มีต้นแม่แล้วก็มีโหนมาหนึ่งโหนนะคะต้นนี้ เท้าทองกีบม้าอันนี้เอาไปที่100 บาทค่ะ100 บาทเอาไปทำฟอร์มกอก็ได้นะคะไม้มีหัวโตและเพราะว่าเนี่ยต้นแม่โตอยู่ นี่มีสองต้นในกระถางเป็น โหนสีสวยนะคะต้นนี้จะกัดสีออกเหมือนชมพูบานเย็นนะคะต้นนี้เท้าทองกีบม้านะคะ ส่งให้ทั้งกระถางเลยค่ะ มาดูต้นนี้กันต่อต้นนี้จะเป็นโพแก้วนะคะไม้เก่าโพแก้วโพแก้วตัวนี้จะเป็นตัว ใบไทยนะคะใบไทยแบบนี้เลยแล้วก็จะมีต้นใหญ่มาแบ่งด้วยเป็นตัวแผงนะคะโพแก้วแผงแต่ตัวนี้เป็นตัวดั้งเดิมไซส์กระถาง5 นิ้วนะคะไซส์นี้เลยอันนี้เอาไปที่80 บาทค่ะต้นนี้80ส่วนต้นนี้เป็นโพแก้วไซส์ใหญ่นะคะไม้2 ปีกว่าแล้วค่ะต้นนี้เป็นโพแก้วไม้2 ปีกว่าไซส์ใหญ่มากแล้วก็เขาจะเป็นรูปทรงใบแบบออกใบหอกอะค่ะเพลงออกใบหอกนี่สวยมากต้นนี้โพแก้วต้นนี้นะคะเป็นไม้ฟอร์มกออยู่ในกระถาง8 นิ้วนี่ดินหนักอึบเลยค่ะต้นนี้ ดินเพิ่งเติมดินที่สวนเพิ่งเติมดินให้นะคะเพราะว่ามันเป็นไม้ยุบเพิ่งโผล่ โพแก้วหน้าเพลงต้นนี้สวยมากค่ะสวยใครที่ว่า ชอบไม้ที่กอใหญ่ๆนะคะอันนี้จะเป็นฟอร์มกอมี2ต้นในกระถางนะคะ ต้นนี้เอาไปที่380นะคะที่380เพราะเป็นไม้ไซส์ใหญ่นี่สูงประมาณ 50-60 เซนเลยค่ะส่งให้ทั้งกระถางเลยนะคะเอาไปก็วางสวยๆเลยต้นนี้ที่สวนเลี้ยงธรรมชาติเลยค่ะ ใครได้ไปนี่คือรับรองเลยค่ะถ้าชอบไม้แบบกอแบบเนี้ยสวยสวยเลยค่ะต้นนี้ ตอนแรกยังแอบเสียดายอยู่แล้วก็นั่งคือชมไว้อยู่นานแล้วค่ะเดี๋ยวแบ่งให้แม่ๆชมพาไปชมกันบ้างโพแก้วฟอร์มโกนะคะนี่ไซส์ใหญ่ๆเลยไซส์โตเลยนะคะสำหรับไม้ต้นนี้380นะคะถ้าใครรับเอาไปวางสวยๆได้เลยแล้วก็เลี้ยงธรรมชาติด้วยสำหรับไม้ต้นนี้ นี่ โพแก้วแผงนะคะบอกว่าโพแก้วแผงก็ได้ต้นนี้สวย มาดูต้นนี้กันต่อค่ะต้นนี้จะเป็นตัวที่เพลงกันกับท้าวฮิรันพนาศูนย์ต้นนี้จะเป็นท้าวมหาพลนะคะมหาพล เขาจะเป็นคนละตัวกับท้าวฮิรันพนาศูนย์นี่ต้นนี้ท้าวมหาพลเอาไปที่ต้นนี้เอาไปที่90ค่ะเอาไปที่90ท้าวมหาพลนะคะตัวเพลงของท้าวฮิรันพนาศูนย์ แล้วก็มาดูต้นนี้ใบโหกนะคะเป็นไม้ลูกไม้ใบโหกเป็นลูกของขุนรัตนาวุฒิค่ะอันนี้เป็นลูกไม้ของขุนรัตนาวุฒิที่สวนผสมเองเลยต้นนี้เอาไปที่ 70 บาทค่ะ อันนี้ถ้าใครรับบอกว่าลูกไม้ใบหอกขุนรัตนาวุฒินะคะ เอาไปที่70สวยนะคะต้นเนี้ยเขาจะออกแบบสีชมพูสียังกัดได้อีกนะคะ เพราะอันนี้ไม้เพิ่งตั้งฟอร์มที่สวนแยกลงกระถางไว้นะคะ เป็นไม้เมล็ดเนี่ยเพิ่งตั้งฟอร์ม ไม่ได้เป็นไม้ผ่านะคะ ต้นนี้เป็นไม้เมล็ดแยกมา ส่วนต้นนี้จะเป็นยุทธหัตถีนะคะ ยุทธหัตถีใบก็จะกว้างๆคล้ายๆกับภูแก้ว แต่ว่าตัวนี้เขาจะเป็นใบหนานะคะ ยุทธหัตถีไม้เก่า อันนี้เอาไปที่90เหมือนกันค่ะ เอาไปที่90นะคะ เป็นไม้มีหัวแล้วนะคะ เลี้ยงธรรมชาติเลย เอาไปที่90 บาทนะคะ ยุทธหัตถีไม้เก่า ไม้เก่าๆตอนนี้เห็นเขาขายกันแบบอุ้ยกระหึ่มเลยค่ะ ไม้เก่าๆลูกค้าตามหากันเยอะเลย เหมือนเขาเวียนกลับมาตามหาไม้เก่าไม้โบราณอีกอะค่ะ เพราะว่าหลายๆสวนก็ไม่ค่อยทำหายสาบสูญไปแล้ว ใครที่ว่าเก็บได้ก็เก็บไปนะคะ ไม้เก่าๆมีคุณค่านะคะ มาดูต้นนี้กันต่อค่ะ ต้นนี้จะเป็นนางลากสดนะคะ อยู่ในตับ ของนางสงกรานต์ค่ะ นางลากสด นางลากสดต้นนี้ฟอร์มสวยๆเลย อันนี้เอาไปที่90ค่ะ นางลากสดสวยๆเลยนะคะ นี่กัดสีป้ายสวยๆเลยค่ะ นี่มาดูต้นนี้กันโตนะคะ ต้นนี้จะเป็นกริชเทพมงคลค่ะ กริชเทพมงคล กริชเทพมงคลนี่เขาจะออกแบบหน้าคล้ายๆทรงกระเบนนะคะ แล้วก็จะกัดขอบขาวนะคะ ต่อไปนี่จะออกขอบขาวๆแบบนี้เลย กริชเทพมงคล มีมาแบ่ง1กระถางนะคะ วันนี้เอาไปที่120กริชเทพมงคล กระถางใหญ่นี่ไม้เริ่มสร้างหัวมีหัวแล้วนะคะ นี่เขาจะกัดหน้าขาวแบบนี้เลย ต่อไปเนี่ยค่ะ ทรงเขาคล้ายๆแบบหน้าช้างอะค่ะ เขาจะเรียกหน้าช้างแบบนี้หน้าแบบทรงปลากระเบนหน้าช้างคล้ายๆกันแบบเนี้ยค่ะ นี่มีมาแบ่ง1กระถางนะคะกริชเทพมงคล นี่มาดูต้นนี้กันต่อ ต้นนี้ที่สวนได้มาในนามใบหอกแอปเปิลค่ะ ได้มาตอนนั้นชื่อแอปเปิล ไม่รู้ เนี่ย มันจะอยู่แบบทรงปลากระเบนแบบนี้เลยค่ะ ทรงสะโพกอ้วนๆแบบนี้เนี่ย ทรงเขาจะเหมือนแบบ ปลากระเบนเลยค่ะ แต่ได้มาในชื่อแอปเปิลนะคะ อันนี้เป็นฟอร์มโกแล้วค่ะ นี่ฟอร์มโก แล้วก็มีดอกด้วย แต่ดอกนี่มันเล็กนะคะ น่าจะไม่ติด เดี๋ยวจะเด็ดออกให้นะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ผสม นี่แอปเปิลต้นนี้เอาไปที่ หน้าแบบเนี่ยทรงคล้ายๆปลากระเบนเลยสวยนะคะ ใบหนาด้วยแข็ง ถ้าได้แดดดีๆเขาจะกัดป้ายนะคะ ป้ายจะออกสีส้มๆ ตัวเนี้ยแอปเปิลใบหอกแอปเปิลต้นนี้เอาไปที่100 บาทค่ะ เอาไปที่100 บาทฟอร์มโกนะคะ มาดูต้นนี้โตเลยค่ะ ต้นนี้จะเป็นลาหูอมจันทร์นี่ลาหูอมจันทร์ก็เป็นไม้หัวนะคะ ต้นนี้มี2ใบแต่ว่าหัวโตเลยไม้เพิ่งโผล่ขึ้นมา เนี่ยเขาจะมีหูใต้ใบเต็มเลยค่ะ ต้นนี้เนี่ยหูเต็มดุบดิบเลย <laughs> อยู่เหมือนอะไรตัวอะไรติดเลยนะคะ หูต้นนี้ลาหูอมจันทร์เอาไปที่อันนี้เอาไปที่80ค่ะลาหูอมจันทร์เอาไปที่80นะคะ สวยๆเลยกัดหน้าสวยๆแต่ก่อนต้นเนี้ยที่สวนเคยได้มาต้นแบบ size baby ตอนนั้นนะคะ ราคากำลังขึ้นดาวอังคารเลย 4,000 นะคะ ต้นนี้แต่ก่อนที่สวนเคยได้มาจริงๆเลยสำหรับไม้ต้นนี้ แต่ตอนนี้คือแบบใครเก็บได้เก็บเลยนะคะสำหรับไม้ที่เคยแบบมีราคาสูงๆตอนนี้น่าเก็บมากค่ะหลายๆต้นเลย แล้วก็ความสวยนี่คือยังเหมือนเดิมอะค่ะยังเหมือนตอนมีราคาเลยสำหรับไม้บอนสีนะคะ นี่ราหูอมจันทร์นะคะ มาดูต้นนี้กันต่อค่ะ ต้นนี้จะเป็นมหาราชินีค่ะ มหาราชินีไม้เก่าสีชมพูนะคะ อันนี้เอาไปที่100 บาทค่ะ หายากแล้วนะคะ ตัวนี้ก็ไม่ค่อยเห็นมีใครทำจำนวนกันนะคะ ที่สวนก็มีอยู่ต้น2ต้นนะคะ นี่ ต้นนี้ก็สุดท้ายเดี๋ยวมีอีกต้นหนึ่งก็จะผ่าทำจำนวนรอบใหม่แล้วค่ะ เพราะว่ามันหมดรอบไปแล้วสวยนะคะ เนี่ยไม้เก่าๆน่าเก็บรูปทรงเขาแบบคลาสสิกตลอดกาลเลยค่ะสำหรับไม้เก่า มาดูต้นนี้กันต่อค่ะ ต้นนี้จะเป็นท้าวทศรถอันนี้ก็เป็นไม้เก่าอีกตัวหนึ่งที่หายากนะคะ ไม่ค่อยเห็น เขาขายกันวันก่อนไซส์เล็กๆนะคะ150สำหรับไม้ต้นนี้นะคะท้าวทศรถเพราะว่าเป็นไม้ที่เหมือน หายากอะค่ะ บางตัวเนี่ยถึงว่าเป็นไม้เก่าก็จริงแต่ค่อนข้างหายากเพราะหลายๆส่วนเขาไม่ทำต้นนี้ท้าวทศรถเอาไปที่100เอาไปที่100 บาทนะคะ ที่สวนแบ่งไปที่100 บาท ที่สวนเนี่ยก็มีทำจำนวนอยู่แต่ไม่ค่อยได้ขาย เพราะบางทีไม้ก็ยุบไปอะไรแบบนี้ค่ะ นี่มีมาแบ่งต้นหนึ่งนะคะ วันนี้สำหรับท้าวทศรถ นี่มาดูต้นนี้กันต่อต้นนี้จะเป็นยักษ์กุเปรันค่ะ กุเปรันตัวเก่านะคะ นี่ยักษ์กุเปรันต้นนี้เอาไปที่80ค่ะ เอาไปที่80 บาท ยักษ์กุเปรันมีมาแบ่งอยู่1กระถางนะคะสำหรับยักษ์กุเปรันวันนี้ มาดูต้นนี้กันต่อค่ะ ต้นนี้จะเป็นไม้ของน้องศิษย์ของน้องเขาที่พัทลุงเมืองหนังมโนลาค่ะ หรือว่าเมืองหนังลุงโนลานะคะ เป็นไม้ของ เจ้าของศิษย์อยู่พัทลุงน้องเขาทำไม้เก่งอะค่ะ ที่สวนก็ได้แบ่งปันมา ตัวนี้จะเป็นตัวกัดออกหน้าเขียวๆนะคะ ใบหอกจะมีตัวออกหน้าแดงเหมือนกันตัวนี้ แต่หน้าไหนก็สวย เพราะว่าเขากระดูกเข้มแล้วก็ใบหนานะคะ ตัวนี้เอาไปที่100 บาทโฟมกอเลยค่ะ มีประมาณ2 หรือ 3 โนนะคะ เนี่ยเมืองหนังลุงโนลาค่ะ ส่วนต้นนี้จะเป็นอสูรนิ้วเพชรค่ะอสูรนิ้วเพชรแต่ตัวนี้เป็นตัวหน้าชมพูนะคะเขาจะเพลงออกหน้าชมพูมีโหนแล้วเหมือนกันอสูรนิ้วเพชรหน้าชมพูนะคะต้นนี้เอาไปที่80ค่ะ เอาไปที่80นี่สวยนะคะต้นนี้เขาจะเพลงออกหน้าชมพู มาดูต้นนี้กันต่อค่ะ ต้นนี้จะเป็นหงดารุณค่ะ หงดารุณหงดารุณ เป็นไม้หัวยุบเหมือนกันนะคะ นี่ หัวยุบแล้วก็เอามาเติมดินใหม่ให้นะคะ หงดารุณสวยมากกัดสวยมากต้นนี้ หงดารุณต้นนี้เอาไปที่100 บาทนะคะ100 บาทสวยต้นเนี้ย เป็นไม้หัวด้วย ใครจะเอาไปทำหัวเนี่ยมาหลายๆต้นนะคะ มีหัวค่อนข้างจะ ผ่าได้แล้วอะค่ะ นี่เป็นไม้ของรุ่นปีที่แล้ว โหลดใหม่ก็มาอ้วนตุ้มมาเลย แต่กัดสีสวยมากสำหรับต้นนี้นะคะ มาดูต้นนี้กันต่อต้นนี้จะเป็นลูกของทศกัณฐ์ค่ะทศพรโสนลักษ์ค่ะนี่เขาจะกัดสีคล้ายๆทศกัณฐ์เลยแต่ออกสีส้มนะคะต้นนี้ทศพรโสนลักษ์ต้นนี้เอาไปที่90ค่ะทศพรโสนลักษ์สวยๆเลยนะคะเนี่ยกัดสีสวยๆเลยไม้กำลังตั้งฟอร์มสวยมากค่ะ มาดูต้นนี้กันต่อนะคะต้นนี้จะเป็นนางสงกรานต์อีกวันหนึ่งนางกิรินีค่ะกิรินีต้นนี้จะเป็นมีเป็นกอนะคะมีหน่อแล้วนางกิรินีเทวีต้นนี้เอาไปที่90ค่ะเอาไปที่90 บาทนะคะพาไปทำฟอร์มโกได้อันนี้สวยๆเลย นี่มาดูต้นนี้กันต่อต้นนี้จะเป็นลูกไม้นะคะลูกไม้ คล้ายๆกับนางวาลีค่ะเป็นลูกไม้เก่าต้นนี้ลูกไม้สายเก่านะคะนี่ เป็นกอ มีหน่อเยอะเลยค่ะต้นนี้เป็นลูกไม้นางวาลีนะคะที่สวนผสมมาจากไม้เก่าอ่ะต้นนี้น่าจะเป็นลูกของนางวาลีมันจะขาวคล้ายๆกันเลย ต้นนี้เอาไปที่ลูกไม้นางวาลีนะคะต้นนี้เอาไปที่90 บาทค่ะเอาไปที่90สวยๆเลย80แล้วกันค่ะมาเป็นลูกไม้เมล็ดอ่ะ80แต่สวยนะคะได้ฟอร์มโกไปเลยนี้ มาดูต้นนี้กันต่อค่ะต้นนี้จะเป็นไม้เก่านาคินนะคะต้นนี้ก็เป็นไม้หัวยุบเพิ่งขึ้นมาใหม่เนี่ยมี2ต้นในกระถางเลยนะคะสำหรับไม้ต้นนี้ไม้เก่านาคินนะคะต้นนี้ได้มาตอนนั้นนานมากแล้วค่ะได้มาในนามชื่อว่านาคินนี่เขาจะเป็นสีออกทรงใบแบบยาวๆแบบนี้แล้วก็จะป้ายออกป้ายชมพูนะคะสวยๆเลยนี่เขาจะกัดป้ายชมพูแบบนี้เลยนาคินไม้หัวยุบต้นนี้เอาไปที่100 บาทนะคะเอาไปที่100 บาท มาดูต้นนี้กันต่อค่ะต้นนี้จะเป็นคาถาสิงห์นะคะคาถาสิงห์ไม้เก่าเหมือนกันต้นนี้กัดนี่จะกัดหน้าแบบนี้เลยคาถาสิงห์อันนี้เอาไปที่80นะคะ80มีมาแบ่ง2กระถางนะคะสำหรับคาถาสิงห์ไซส์สูงประมาณ40 เซนเลยค่ะนี่ไซส์โตๆเลยคาถาสิงห์นะคะนี่80 บาทมีมาแบ่ง2กระถาง ส่วนต้นนี้สวยมากอันนี้ปิ่นมายุลินนะคะใบหกปิ่นมายุลินใบหก แล้วก็ไซส์โตแล้วด้วยเนี่ยค่ะกัดสีสวยเลยออกสะโพกแบบนี้เลยปิ่นมายุลินต้นนี้เอาไปที่120นะคะสวยๆเลย มาดูต้นนี้กันต่อค่ะต้นนี้จะเป็นใบหอกไม่ใช่ใบหอกชื่อว่ากุมภกันรับหอกค่ะเขาจะเป็นไม้เก่าในตับรามเกียรติ์นะคะต้นนี้เขาจะเป็นกัดหน้าคล้ายๆแบบผ้าไหมอะค่ะนี่ค่ะลายคล้ายๆผ้าไหมเลยกุมภกันรับหอกต้นนี้เป็น รู้สึกมีโหนนะคะ นี่ ต้นนี้เอาไปที่กุมภกันรับหอกเอาไปที่90ค่ะเอาไปที่90ส่วนต้นนี้จะเป็นยักษ์ชิวหาค่ะยักษ์ชิวหาหายากนะคะแล้วก็ป้ายสวยต้นนี้ป้ายสวยมาก ยักษ์ชิวหาต้นนี้เอาไปที่150นะคะ สวยจังเลยต้นนี้ นี่เขาจะเป็นป้ายแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ต้นใหญ่ไซส์สวยด้วยนี่ป้ายสวยมากเลยค่ะ ป้ายทุกใบเลย ยักษ์ชิวหานะคะ ต้นนี้ก็ไม่ค่อยเห็น อันนี้ป้ายสวยเลย นี่ลง150นะคะ มีมาแค่ต้นเดียว ส่วนอันนี้ไก่ค่ะ ไก่ มีไก่มาแบ่ง รู้สึกมีไก่มาแบ่ง3ตัววันนี้ ต้นนี้จะเป็นไก่ชะม้อยค่ะ ไก่ใบเปลกนะคะ ไก่ชะม้อยที่สวนสะสมไว้ต้นนี้ ชอบใบเนี่ย ชอบรูปทรงใบเขาแบบนี้ค่ะ มันน่ารักดี ไก่ชะม้อยต้นนี้เอาไปที่80นะคะ ทรงใบก็จะบิดบิดแบบนี้เลยค่ะ โหแบบเนี้ย เนี่ยรูปทรงใบเขาน่ารักมากเลยสำหรับไก่ต้นนี้ ไก่ชะม้อยนะคะ หายากอยู่ไก่โบราณด้วย80บาท แล้วก็ต้นนี้จะเป็นไก่อมรรัตน์นะคะ ไก่อมรรัตน์นี่เป็นฟอร์มกอเลย ยุบเพิ่งขึ้นมานะคะ นี่ไอ้ต้นแม่เนี่ยโหลดยังไม่กลางเลยค่ะโนกลางต้นแม่ ไก่อมรรัตน์ต้นนี้อยู่ แต่อยู่ในกระถาง5นิ้วเอาไปเปลี่ยนลงกระถางเบอร์10เบอร์12ได้นะคะ มันล้นกระถางมาก อันนี้ไก่อมรรัตน์เอาไปที่150นะคะ เอาไปเปลี่ยนกระถางเอาเป็นไม้กอเลย มีหลายต้นเลยในกระถางเนี่ยค่ะ เป็นกอเป็นกระจุกเลย150นะคะ สวยๆเลย ไก่ก็ ช่วงนี้เห็นหลายๆไก่นะคะ ก็ตามหาสะสมบางส่วนเนี่ย จะทำเฉพาะไก่เลย ไก่มันได้ตลอดกาลเลยค่ะ สวยตัวนี้หน้าชมพู มาดูต้นนี้ค่ะ ต้นนี้จะเป็นไก่เหมือนกัน ไก่ สุพรรณค่ะ อันนี้ไก่สุพรรณ ไก่สุพรรณ อันนี้เพิ่งเติมดินใหม่ให้ เพิ่งเติมใบก้ามปูให้นะคะ เพราะว่ามันยุบไปแล้วก็ดูจำนวนต้นนะคะ นี่จำนวนต้นแบบ นับไม่ถูกเลยค่ะ ต้นนี้ว่ากี่ต้น ไก่สุพรรณ ต้นนี้นะคะ นี่เป็นกอใหญ่มากค่ะ นี่ ก็จะกัดหน้าชมพูแบบนี้เลยนะคะ ไก่สุพรรณต้นนี้เอาไปที่ โตมากแล้วก็สวยด้วย เอาไปที่ ถ้าใครรับนะคะ เอาไปที่280แล้วกันค่ะ280ไซส์กระถาง8นะคะ นี่กระถางเบอร์ใหญ่ด้วย ถ้าจะให้ฟอร์มใหญ่ขึ้นอีกเอาไปลงกระถางเบอร์10หรือเบอร์12ก็ได้นะคะสำหรับไก่ต้นนี้สวยมาก เนี่ยเป็นไม้2ปีกว่าถึง3ปีแล้วนะคะเขายุบไปแล้วก็ขึ้นมาใหม่ 2-3 ครั้งแล้วค่ะ 2-3 ครั้งยุบแล้ว สำหรับไม้ต้นนี้นี่280เขาขายไม้วันนี้ในกลุ่มบอนสีอ่ะบอนเก่าๆอ่ะไม้กระถางไซส์เนี้ยเป็น300กว่าเลยนะคะ350ถึง400นะคะ ได้แต่ต้นนี้เดี๋ยวแบ่งกันไปนะคะ280บาท สวยมากแอบเสียดาย <laughs> แอบเสียดายอยู่เป็นกอใหญ่เลยค่ะ ช่วงนี้นะคะ ไม้ยุบเพิ่งขึ้นมาใหม่เยอะเลยค่ะ ฝนมันดีได้ฝนดีเลยช่วงนี้ไม้ยุบ ตัวนี้ก็เป็นสมประสงค์เนี่ยเพิ่งขึ้นมาใหม่นะคะ นี่กอนี้ก็อยากขายค่ะ แต่ว่าใบใหญ่กว่ากระถางอีกใบเท่ากะละมังได้มั้งคะส่งไม่ได้ อยากจะขายอยากจะให้ดูความสวยอะค่ะสำหรับไม้ที่ว่ายุบเพิ่งขึ้นมาใหม่สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะต้นนี้ชื่อว่าสมประสงค์เป็นไม้เก่าเหมือนกันค่ะ เก่าโบราณเลย แต่เขาจะเป็นรูปทรงใบกลมนะคะ ที่ใบกลมที่สวนมีไม่กี่ชนิดอะค่ะ เก็บบางชนิดเอง นี่สวยมากเลยค่ะ ไม้สำหรับไม้ยุบขึ้นมาใหม่ต้นนี้ก็เป็นใบหอกชื่อว่าเจ้าหญิงเกตนลินค่ะ อันนี้ก็สวย นี่ อันนี้ก็เป็นแม่พันธุ์เนี่ยเลี้ยงนอกตู้ทั้งนั้นเลยนะคะ ที่สวนจะเลี้ยงแบบธรรมชาติแบบนี้ค่ะ แซมไว้กับต้นไม้อื่นบางที อันนี้จะเป็น นารายทรงเครื่องค่ะ ต้นนี้มีลูกค้าจองเยอะเลยนารายทรงเครื่อง แต่ตอนนี้เขายัง เนี่ยยังฝักยังไม่แตกนะคะ เดี๋ยวไว้ร้อยฝักแตกจะจับผ่าทำจำนวน เนี่ยค่ะ ตอนนี้ฝนกำลังตกเลย ว่าจะพาไปดูบอนสีตรงนู้น แต่ฝนกำลังตกเลย เดี๋ยวให้ดูฤาษีผสมก่อน ฤาษีผสมตอนนี้ ถ้าใครชอบแบบ กิ่งตัดสดนะคะ มีพอแบ่งอยู่ ที่สวนแบ่งอยู่กิ่งตัดสดนี่ก็ ประมาณ 10-20 สีนะคะ เป็นกิ่งละ10 บาท20 สี150จะให้ไป20 สี150นะคะ เนี่ยจะตัดกิ่งแบบนี้ค่ะ เป็นกิ่งตัดสุดนะคะ นี่ตอนนี้เพราะว่า มันยาวกิ่งมันยาวอะค่ะ บางอันก็ จะส่งเป็นกระถางไม่ได้ ก็เลยตัดเป็นกิ่งตัดสุดนะคะ ถ้าใครจะรับคละกันไปได้ค่ะฤาษีผสม20 สี150นะคะ คละกันไปไม่เลือกสีนะคะ แต่ว่าถ้าเลือกสีก็เป็นกิ่งละ10 บาทค่ะสำหรับฤาษีผสม เนี่ยสีเขาจะสวยๆนะคะ ยังมีทางนู้นอีกค่ะนู่นมันรกฝนตกด้วยพาไปดูไม่ได้ ฝนมันตกแล้วก็ พอดีมันมีหญ้าขึ้นแซมเต็มเลย นี่อันนี้ก็เป็นสีใหม่ๆนะคะ สีใหม่ๆที่บางอันนี้ก็เป็นปานดำ นี่ฝนกำลังตกเลยนะคะ อันนี้สีวันก่อนที่แบ่งกระถางอะค่ะ งานกระถาง อันนี้ก็เป็นฤาษีผสม ต้นนี้ก็เป็นปลาหมึกนะคะ ปลาหมึกยักษ์วันก่อนก็มีแบ่งงานกระถางอยู่ ตอนนี้น่าจะหมดงานกระถาง ถ้าใครรับแบบกิ่งตัดสดก็พอมีแบ่งนะคะ แต่ไม่เยอะปลาหมึกยักษ์ นี่อันนี้ก็เป็นกิ่งเนี่ยค่ะจะตัดกิ่งจำพวกนี้ค่ะคละกันไปให้นะคะ20 สีจะคละกันไป20 สี150นะคะแต่ค่าส่งนี่จะเป็นค่าส่งต่างหากนะคะนี่ เนี่ยค่ะสีจำพวกฤาษีผสมอันนี้ก็จะเป็นพันธุ์ก้างปลานะคะเนี่ยชอบรูปแบบแบบนี้ค่ะมันจะแปลกๆสวยสวยดีค่ะจำพวกฤาษีผสม อันนี้ก็จะลุกๆหน่อย ส่วนอันนี้จะเป็น นิลเกสรค่ะอันนี้บอนสีก็อยู่เนี่ยที่สวนจะเลี้ยงธรรมชาตินอกตู้แบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นใบโหกลูกของกริดปราบศัตรูพ่ายค่ะนี้เป็นใบโหกลูกกริดปราบศัตรูพ่ายสวยนะคะต้นนี้ถ้าใครรับต้นนี้ก็ กระถางใหญ่เลยค่ะประมาณ800-900เพราะว่าไม้2 ปีกว่าแล้วค่ะแล้วก็สวยด้วยฟอร์มสวย ส่วนต้นนี้จะเป็นเจ้าพระยาสุรศักดิ์ค่ะอันนี้ก็สวยนี่พามาชมที่อยู่ใกล้ๆก่อนนะคะเพราะว่าเห็นฝนมันตก นี่เจ้าพระยาสุรศักดิ์สวยมากค่ะ เนี่ยถ้าเลี้ยงเป็นฟอร์มโกเขาจะสวยแบบนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะคะแม่ๆฝนตกด้วยไม่ค่อยได้ยิน ถ้าสนใจต้นไหนยังไงก็สอบถามกันเข้ามานะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ หาไม้ให้1 วันแล้วก็จะจัดส่งให้รอบวันพุธนะคะรอบนี้วันพุธ แล้วก็ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องของที่สวนไว้ด้วยนะคะขอบพระคุณสำหรับการเข้ามาติดตามทุกๆคนเลยค่ะวันนี้ก็ไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะฝนตกฝนยิ่งหนักเพ้อเลยค่ะ <laughs> พูดไม่ค่อยได้ยินแล้ว